มาลองฝึกกันดูครับ นี่ครับแบบนี้เลย มันก็จะเริ่มดีขึ้นครับ วันก่อนครับผมไปดูคลิปในอินเทอร์เน็ตครับ น้องชายสุดที่รัก น้องสุดท้องผมครับ Min Woo Lee ครับ สอนเรื่องการ backswing ครับ backswing back ขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่แขนเราเนี่ยดูตรงนี้ครับศอกเราเนี่ยมันจะห่างตัวกันเป็นคืบอย่างนี้ครับเนี่ยนี่น้องมินบอกว่านี่ให้มันใกล้ๆกัน อย่าให้มันไกลแบบนี้อย่าไปโก่งขึ้นมา ให้มันใกล้ๆกันแบบนี้ครับ มันจะช่วยให้การ Impact บอลได้ดีขึ้นนี่มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็บิดลงมาปั๊บแบบนี้ครับ ช่วยให้การลงลูกได้ดี แล้วก็เข้าบอลได้แม่นยำขึ้นครับ มาดูภาพช้าครับ แบบนี้ครับ เปี้ยง โอเคเลยครับ เวลามันเข้าจุดเนี่ย เราต้องลองจับจังหวะของเราดูนะครับ มาลองดูเหมือนแบบนี้ครับนี่เราเอามือขวาทำแบบนี้ครับ มันจะได้ feeling นะ มันจะดูขัดขัดหน่อยงงๆหน่อยปั๊บ เข้าบอลดีครับ ไปฝึกดูนะครับผมไปลองดูกันครับ